รายการแมวล่าพาเพลินกำลังจะกลับมาอีกครั้งนะครับบอสโจเคาะแล้ว 26 และ 27 มิถุนายนนี้ ซึ่งทำการแสดงต่อจากวงหมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่จะทำการแสดงบ้านหนองคูในวันที่ 24 มิถุนายนนี้เช่นกัน เรียกได้ว่า 2 วงนี้มีความคล้ายคลึงกันนะครับและเป็น DNA ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็คือมีการเชิญศิลปินเนี่ยมาตุ้มโฮมกันเพื่อมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ FC สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ แน่นอนว่าความสนุกหลังจากนี้นะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2568 มีต่อคิวกันเข้ามาเรื่อยๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นนี่แหละครับ งานไลฟ์สดวงหมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ที่บ้านหนองคูเรียกได้ว่าเชิญศิลปินรับเชิญมากหน้าหลายตา แล้วก็จะมีการ live streaming ให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันด้วย ก็เข้าไป ร่วมส่งกำลังใจเพื่อที่จะไปทำลายสถิติ 42,000 คนชมสดกันที่ช่องการชัยลำเพลิน Official นั่นเอง และแน่นอนว่าบอสโจเคาะแล้วนะครับกับรายการแมวล่าพาเพลิน ซึ่งรายการนี้ต้องยอมรับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือแมตช์ไหนแมตช์นั้นเลยมีการสร้างความสนุกให้กับพ่อพ่อแม่ FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลา แต่นอกนะมาทันในช่วงก่อนที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงน่ะจะเข้ามาช่วงหนึ่งนะก็คือตั้งแต่มียายแหลมแหละ แต่พอมาสนใจแล้วก็มาติดตามจริงๆ ก็คือตั้งแต่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง เข้ามาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครั้งแรกแล้วก็ในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยก็จะมีการนี่แหละครับไลฟ์สดวงแมวล่าพาเพลิน เพื่อที่จะเป็นการมอบรางวัลน้ำใจให้กับ ศิลปิน แต่ละท่านแต่ละคนก่อนที่จะปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงกัน ก็คือในอดีตที่ผ่านมาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาร่วมรายการแมวล่าพาเพลินครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่ายอดคนดูก็ 2-3 หมื่นคนดูเช่นกันนะไลฟ์สดที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง และแน่นอนว่าปีที่ 2 ก็ได้รับการตอบรับดีเช่นเคย แมวล่าพาเพลินเนี่ยทำศิลปินแจ้งเกิดมาหลายคนแล้วนะ แต่ก็คืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็เข้ามาสร้างสีสันให้กับพ่อพ่อแม่ FC ต่อเนื่องกันมา และปีนี้บอสโจเคาะเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันที่จะไลฟ์สดวงแมวล่าพาเพลินนั่นก็คือ 26 และ 27 มิถุนายน 2568 น่าจะเป็นที่ที่ทำการหรือว่าโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จังหวัดมหาสารคามนั่นแหละครับก็คือนี่แหละครับจะเป็นการไลฟ์สดสตรีมมิ่งแล้วก็นำศิลปินวงสาวน้อยวง 1 วง 2 มาร่วมตุ้มโฮมกันเพื่อที่จะนี่แหละครับทักทาย FC แฟนคลับก่อนที่จะปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็จะมีการร้องเพลงมอบมาลัยน้ำใจให้กัน ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับที่พ่อพ่อแม่ FC แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมาร่วมส่งกำลังใจ ร่วมส่งมาลัยให้กับ FC ให้กับศิลปินที่ท่านชื่นชอบ เพื่อที่จะนำมาลัยจำนวนนี้ไปเป็นพวงมาลัยของในวันปิดฤดูกาลด้วย ซึ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องยอมรับว่าในแต่ละปีเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักแสนกันเลยนะกับรางวัลน้ำใจ ในรายการแมวล่าพาเพลิน ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรายการจริงๆ เรียกได้ว่าเป็น DNA ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย ไม่ว่าจะเป็นรายการสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือบริษัทแม่เนาะแล้วก็รายการแมวล่าพาเพลินที่มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง และนี่แหละครับหมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ก็คือ DNA ของแมวล่าพาเพลินอีกทีหนึ่งนั่นก็คือการเชิญศิลปินมากหน้าหลายตามาร่วมตุ้มโฮม เพื่อที่จะมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ก่อนวันปิดฤดูกาลก็ต้องจับตาครับว่าแมวล่าพาเพลินปีนี้จะมีความสนุกสนานขนาดไหน เพราะว่าบอสโจเคาะไว้แล้วว่ามาในธีมคายอ้อ เราก็จะมาดูกันว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยจะมีการแต่งตัวออกมาในรูปแบบไหน จะมีการแต่งนางรำหรือเปล่า แต่งผีหรือเปล่า แต่งเป็นครูบาอาจารย์หรือเปล่า เพราะว่าแต่ละคอนเทนต์แต่ละรายการแต่ละช่วงเนี่ยแมวล่าพาเพลินก็จะมีธีมของแต่ละช่วงเวลานั้น ก็คือตั้งแต่นู่นเลยย้อนไปตั้งแต่อดีตก็จะมีการแบบแต่งตัวเป็นเงาะป่า แล้วก็ธีมต่อมามันก็จะเป็นแต่งตัวแบบบ้าๆบอๆตามภาษาหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์นี่ก็คือนี่แหละครับ ก็คือมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก นี่ก็คือ DNA ของวงสาวน้อย DNA ของพ่อโจที่เป็นคนสร้างสรรค์ผลงาน DNA ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง แล้วก็พ่อกรรชัยที่คิดคอนเซปต์งานออกมาได้แบบว่าให้น่าติดตามอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดสตรีมมิ่งแมวล่าพาเพลิน 26-27 มิถุนายนนี้ วงหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่จะไลฟ์สดเป็นมาลัยวันเกิดให้กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่จะคล้องในวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ต้องจับตาอนาคตอันใกล้ก่อนนี่แหละครับ วันพรุ่งนี้แล้ว กับผลงานเพลงคายอ้อที่จะปล่อยออกมาพร้อมกันในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเวลา 8 นาฬิกาก็ต้องจับตาว่าผลงานเพลงนี้จะกระหึ่มทั่วประเทศมากแค่ไหน เข้าไปร่วมถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์ถล่มกดไลค์แล้วก็ส่งต่อให้พี่ๆน้องๆ ได้รับชมรับฟังกันว่าผลงานเพลงของภาคอีสาน เมื่อมันนำมารีมิกกับผลงานเพลงสากล หรือว่าการใช้เครื่องดนตรีออเคสตรา featuring กับเครื่องดนตรีทางภาคอีสานพิณแคนโหวดมันจะมีความอลังการขนาดไหน แบรนด์วงหมอลำมันจะยกระดับความอลังการได้มากน้อยแค่ไหนก็นี่แหละครับ ผลงานเพลงคายอ้อ 17 มิถุนายนนี้ พร้อมกันที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเวลา 8 นาฬิกาก็ต้องจับตาครับ หลังจากนี้ความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว หลังจากในช่วงที่ผ่านมาได้มีการเดินสายทำการแสดงจนจะใกล้จบฤดูกาลในปี 2568/2569 และแน่นอนครับ 28 มิถุนายนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลที่โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ ซึ่งก็ต้องจับตาว่าความอลังการมันจะเกิดขึ้น กับผลงานเพลงคายอ้อที่จะใช้เพลงนี้เป็นโชว์ใหญ่ในวันนั้นหรือไม่ก็ต้องจับตา แต่แน่นอนว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมีเซอร์ไพรส์ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC อย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นลูกสาวเจ้าของวงอะเนาะเป็นลูกสาวบอสโจไม่ให้น้อยหน้าวงไหนอยู่แล้ว ไม่ให้น้อยหน้าใครอยู่แล้ว ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มทุกปีอยู่แล้ว และนั่นก็มีโอกาสที่จะเตรียมความพร้อมปีนี้แน่นอนครับ หากไม่มีคิวงานหรือว่างานด่วนที่จะต้องไปทำข่าวเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าทำข่าวด่วนต่างประเทศ เดินทางไปแน่นอนครับสำหรับงานปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ 28 มิถุนายนนี้วันเสาร์อาจจะเจอกันด้านหน้าเวทีก็ได้ และนี่ก็คือการนำเรื่องราวต่างๆ ในรอบวันนี้มาบอกต่อให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันในส่วนของการเล่าข่าวนะครับ แน่นอนว่าไทม์ไลน์ที่นั่นได้ระบุไว้ตลอดก็คือนี่แหละครับ อนาคตอันใกล้ 17 มิถุนายนนี้กับผลงานเพลงคายอ้อพร้อมกันที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเวลา 8 นาฬิกาก็คือวันพรุ่งนี้ เข้าไปร่วมถล่มแชร์ถล่มไลค์ถล่มคอมเมนต์กันให้ติดหนึ่งในมาแรงครับ แล้วก็อนาคตอันใกล้อีกก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทัวร์กทม และปริมณฑลในวันที่ 20 21 22 แน่นอนว่าพ่อพ่อแม่ FC กรุงเทพมหานครหรือว่าปริมณฑลเนี่ยเข้าไปร่วมส่งกำลังใจกันได้กับการก่อนที่จะปิดฤดูกาลหรือว่าใช้คำว่าปิดฤดูกาลในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียว แล้วก็นี่แหละครับ 24 มิถุนายน 2568 กับวงหมอลำน้องใหม่หมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ที่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นผู้นำทีมงาน ก็เข้าไปร่วมส่งกำลังใจและไปทำลายสถิติการชมสดของช่องพ่อกานต์ชัยกันให้ได้ เพราะว่าปัจจุบันทำลายไว้ที่ 42,000 คนชมสด และในรอบนี้อุ๋งอิ๋งขอ 50,000 คนชมก็เข้าไปร่วมส่งกำลังใจ และแน่นอนครับ 26 27 มิถุนายน 2568 กับการไลฟ์สดแมวล่าพาเพลินในตรีมคายอ้อ ก็ต้องจับตาว่าศิลปินแต่ละคนจะแต่งตัวออกมาในรูปแบบไหน และการดำเนินเนื้อเรื่องการดำเนินการไลฟ์สดเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน จะมีความสนุกสนานมากน้อยแค่ไหน และแน่นอนครับ 28 มิถุนายน 2568 ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนที่เดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะเดินสายโปรโมทหนังคายอ้ออย่างเต็มรูปแบบ 13 กรกฎาคมไหว้คายอ้อใหญ่ แล้วก็โปรโมทหนังคายอ้อภาคอีสานรวมไปถึงวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่จังหวัดขอนแก่น 15 กรกฎาคม แน่นอนครับโปรโมทหนังคายอ้อหรือว่าเปิดตัวหนังคายอ้อรอบสื่อมวลชนที่กรุงเทพมหานครเดอะมอลล์บางกะปิและ 17 กรกฎาคม 2568 มันจะคือความภาคภูมิใจของคนอีสาน ความภาคภูมิใจของวงการหมอลำกับการที่จะได้ฉายพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์แล้วกับหนังคายอ้อจะออกสู่สายตาประชาชนแล้วก็ต้องร่วมส่งกำลังใจให้กันในวันนั้นด้วยและนี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นั่นหยิบยกประเด็นมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกัน และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ